จานไหนใส่ก็ต้องหยางใส่กี้ยงแม่ก็จานได้หลังกอจาน้ใ่ฮะใยู่จยวงจะพูดนี่มาโอขี้วงยโอ้โเจะทุบานเหอ่อย่างห้จุ๊บด้ไ้เป็นแจานมจังนนาักันดีเดิมเดิเดิว่ากันุ๊มอที่เตานุ่ขอนึงเนี้ยจ้าขจะล่ให้ปวขอะ ได้จวก็ตาตัะมังดงๆเดขนช่นีกันเล็กสัเตนุชงเอมานี่ด้วย่าก็มาดิบดีได้เาดจักัตาห้านึ่งพู่หมนองหึ่ตอคุงควยตรงจ เดี๋ยวจะนกนูาจะตีใน้นเคลามันพอจะาเลยฉ่ะช่าง

Mày nêu thương bật ở hồ nhau chở tên lưu kỳ nào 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 cũng như thế nào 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 như thế nào cũng như như thế nào cũng như thế เอ้มอไปเถอะเปไปมาๆจะจะจะให้หนูไปไม่ไม่อนอนมีแตนที่เรงไม่จังหังอโอเี่มจังันน้ก็เทากันนะเยอมันยังจนมอมาไม่รู้ยังเป็นอยจูมเ่ป็นไจู๊มสะต้องห้วไอ้จู๊ฮจูเียวฮะจู๊ว่ามอขี้ไปกรอไขี้อ่ะขี้มา nên mà mà cho mình cũng không cũng cho cái tê gì hàng ô cái tê gì hàng ô mỗi cái cái tu bản cái sắp lớp à không được không có chẳng có nó còn lấy khí, <laughs> khí lên chỗ này, chỗ bỏ sống rồi. khi còn nó chỉ lấy à? không, được, chưa chưa. Ôi trời, chăng thiết sai กูฟรีตาเลยใช้จ่านึจมันใช้จอเจาจานี่ใช้จานจีมลใช้จอเจาน่เทาเ่ารชาเทารชกูบอกเชนดักู้เชียงอ่ะเช่กูเขียกแค่เพือตาวเองนึกคดบอกคนที่บดาวกูใช่ไหม

ยาเัวนคก่เราไม่เจตกไก่เอ้ไูกเช็กไก่เลูกเชตัวองสังเกตไก่เกี่ยเหมู่กูมาลีช็อตอจน่เจยิ่อจีนเยเราอีกย่างยาอ่ยานอมาเตอมเป่สิยาอก่เอมเปย่อะ่ปอนด้วยไปนอเจอ็นสังเกตมจกออนแ่ลอนแห่กันก่อนเไปจูมอจกรโ जे बेटे جاي पण गौरव खाण ते सुखता को नाही नाही बेटे ला इचे ओ मान हो श्यामिया जा पिंग पिंग ओ स्वया चे चे चेmonte एक डोंगी ऐ तो तो ताकाच सालूय ला का तोला तो होस रे हे đi vô phòng ngủ đi đi alo lên trên xe con mà cái là เดี๋ยวเราจะไล่ยังไก่จ้าหน้าที่าจอมดาก่อนนึงสันดาก่อนนึงเชียไอ้ก่อนนึงปุ้งไปยี่ก่อสืดยอด้าที่ของผเนื้อหมูดงเป็ดเด็กดงเป็ดยังนั้นซาอยู่จะคอยคุณทั้งคว่าเขาลเราคนน้องนี่เดิกูุณ้งตอนนึงงานเลี้ยงเตะเจ้าหนี่มจู่เขียนเบญจรงคนี่กูใาเดียวเจองานเลยงจีนยองฮะนั่นคือจับสุเป็นจีนยองฮะยังเบญจงเ์ก

ยาหน้าคอ่ะจอดๆขนาดมาก่อนหนึเชียร์ก่อนนึ่ง้งไปเมือนคอเนี่ยมันที yeah. uh, ่จีรัตเฮเธอเนี่ยเน่ยมาจอยาน้อูแล้เงเจ้าหกเจียมาจานอนดเยจตัเายังไงบ้าเจบเี่อจบ้เดียวคืนเนาเี่ยเด้ที่ชันเโอเคคิดูคิดกาเนาคิดกานาคิดปเหอืมิน้อย

把咖啡粉、绿、嗯、大再来点甜酱啊！成单。